นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมผมเอาแป้นมาให้ดูเห็นไหม แป้นตัวนี้มันรูใหญ่มันจะใช้เย็บผ้าหนาเข็มใหญ่เย็บยีนนะครับแป้นนี้มัน รูเล็ก แต่อันนี้เป็นแป้นที่ดัดแปลงขึ้นมานะครับเพราะว่า มันซื้อมาแล้วมันแบบว่ามันรูมันเอาเข็มลงไปแล้วถ้ามันไปเบียดนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับดูรูแป้นด้วยนะครับแป้นที่แบบว่ามันเป็นเสี้ยนหนามอยู่ในรูหรือเปล่าถ้าเป็นเสี้ยนหนามก็หาเหล็กอะไรก็ได้ ปลายปากคีบอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ไปหมุนหมุนหมุนเพื่อที่จะ ให้คมของเสี้ยนที่เข็มมันแทงนะให้มัน แบบว่ามันไม่คมมากมันแก้ขัดไปก่อนนะครับ จักรนะครับเย็บผ้านะครับ ปัญหาคือด้ายขาดด้ายกะโดดนะครับส่วนมากจะเจอกันทุกคนนะครับ วันนี้จะมาขอแนะนำนะวิธีซ่อมนะ เริ่มจากนะครับ ก่อนที่เราจะซ่อมเราเช็คดูนะครับ หลอดด้ายกันนะครับหลอดด้ายนะครับ บางทีนะครับเหมือนกับหลอดด้ายเรามัน เวลาเราดึงอย่างนี้มันติดอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าด้ายขาดด้ายกะโดดนะครับด้ายเรามันดีไหม ลองดึงด้ายดูสินะครับมันแข็งแรงไหม นี่ครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ดึงดูนะครับทางด้ายมานะครับเราดึงดู นะครับเดี๋ยวกัน เราลองดึง นะครับ เอาภาพรวมนะครับ เราดึงดูนะครับทาง ที่ได้มานี่มัน ติดขัดนะครับมันติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับว่า ทางด้ายของเรานะมัน มีอะไรติดพันอยู่หรือเปล่านะครับเราดึงดู ถ้าดึงดูตรงนี้นะครับถ้าแบบว่าปล่อยตีนผีนะครับปล่อยตีนผีลงแล้ว ด้ายมันแน่นมันดึงมาได้นะ จากบางตัวนะครับปล่อยตีนผีลงแล้วดึงได้นี่ขาดเลยนะครับดึงได้ไม่มา ถ้าดึงได้มานะครับ สมมุติว่ามันดึงได้ยัง นะครับดึงได้มาอย่างนี้แสดงว่ามันยังไม่แน่นเท่าไหร่นะครับถ้าเขาปรับ เข้าไปแน่นมากมันดึงได้ไม่ได้นี่แสดงว่า จังหวะมันอาจจะนะครับจังหวะข้างใน อาจจะ เสียนะครับเพราะว่าหรือจังหวะมันอาจจะเคลื่อนนะครับเพราะว่ามันปรับแน่นขนาดนั้นมันค่อยเย็บได้นะครับ ถ้าแบบว่า ด้ายแน่นมากนะครับคือสาเหตุคือด้ายแน่นมากแล้วก็ ถ้าไม่ปรับแน่น มันอาจจะด้ายงอกหรือด้ายเป็นตากุ้งนะครับ นะ สี่ชั้นละ จากตัวนี้คือมันตั้งได้ที่แล้วนะครับมันก็เย็บดีถ้าตั้งได้ที่เย็บดีเย็บเบาจักรจะวิ่งดีนะครับ นี่แหละครับคือวิธีทาง หลังจากที่เราเช็คดูด้าย นะครับเส้นทางด้ายมานะครับ เส้นทางด้ายมาว่า ติดอะไรหรือเปล่าเราดึงดู ถ้าตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้ว ต่อไป ท่านผู้ชมก็ไปเช็คดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็ ประมาณว่า บางทีเสาเข็มลงไปลึกมากไปหรือเปล่า นะครับจุดตั้งเสาเข็มก็จะมีมาร์กอยู่ตรงนี้นะครับ จุดตั้งเสาเข็ม เราก็ขยับดูเอานะครับ บางทีถ้ามันกระโดดนี่มันอาจจะเข็มสูงขึ้นมานะครับ เสาเข็มนี่อยู่สูงเกินไปหรือเปล่านะครับ ลงไปลึกก็ไม่ดีนะครับเสาเข็ม อันนี้มันก็ตั้งเสาเข็มนี่มันก็อยู่กับ ช่างที่ขันน็อตมันบ่อยๆนะครับ เหมือนกับเอาจุดตายตัวตามที่มาร์กมามันไม่ได้นะครับ จากบางตัวลงลึกเย็บดี บางตัว ลงไม่ลึกเย็บดีก็มีนะครับมันอยู่กับจังหวะหลายหลายสัดส่วนหลายตัว ที่ประกอบอยู่ด้วยกันนะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างเก่งอะไรนักหนานะครับแต่ก็พอถูๆไถๆซ่อมไปก็เหมือนท่านผู้ชมทั่วไปนั่นแหละครับ หลังจากที่นะครับ ด้ายกะโดดนะครับคือด้ายล่างมาเกี่ยวเอาเส้นด้ายนะครับเดี๋ยวนะครับ แล้วมา ฝั่งนี้นะครับ ผมจะให้ดูชัดๆนะครับ อยากให้เข้าใจนะครับคลิป กล้องจะสั่นนั่งมา ถ้าด้ายกะโดดเราก็มา ดูชุดนี้กันนะครับชุด เข็มนะครับ ชุดเข็มเลยนะเข็มที่ เข็ม วงเดือนไปสอยเอาเข็มนะครับ เข็มนี้มันต้อง อยู่สูงกว่าด้ายนะครับถ้าด้ายอยู่ข้างบนมันกระโดดแน่นอนนะครับ เข็มนี้ เพื่อความเข้าใจนะครับนี่มันต้อง และมันก็จะอยู่ในช่องที่เป็นช่องเป็นเว้าของเข็มหรือเป็นหลุมของเข็มที่ หลุมนั้นนะเขาจะอยู่ประมาณสัก1.4นะครับยังไม่ถึง1.4เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ล่ะ หลุมนั้นมันจะเป็นหลุมไว้ให้เข็มวงเดือนนี่วิ่งเข้าไป ไปสอยเอาได้นะครับไปสอยเอาได้แล้วก็วิ่งพอสอยเอาได้ปั๊บนะครับ นะวิ่งเข้าไปสอยเอาได้ปั๊บนะครับแล้วก็มันก็จะจากกันนะครับแล้วก็เข็มบนมันก็จะขึ้นบนนะครับ แล้วก็ มันจะวิ่งไป อีกรอบหนึ่งใช่ไหมรอบที่สองจังหวะที่สองมันค่อยจะมาเจอกันมันมาเจอกันก็มาสอยเอาได้นี่นะครับ บางคนตั้งเอาเข็มลงลึกมากนะครับเวลาเราหมุนถอยหลัง ชึบเข็มมันจะมาชนประมาณแถวๆนี้นะครับถ้าเราเอาเข็มถ้าเข็มลงไปลึกมากเวลาเราหมุนถอยหลังหมุนย้อนกลับไปจากปกติที่ทาง จากวิ่ง บางทีมันอาจจะมาเสียบอยู่ตรงนี้มาเสียบลงตรงนี้นะครับถ้าเข็มลงลึกนะครับ เข็ม มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ คือ ได้คือนี่นะครับประมาณมันก็อธิบายยากนะเอาดูชัดๆเอานะ นี่นะ นี่เข็ม ของผมตัวนี้ผมตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับพอได้ที่ ไปชนกับรูนิดหนึ่งแล้วก็ขึ้นมานะครับปลายเข็มจะทะลุลงไปอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราตั้ง ลงไปลึกมากนะครับเวลาจังหวะที่อีกรอบหนึ่งนะครับ จังหวะของเข็มอีกรอบหนึ่งมันจะ นะครับมันเวลาเราหมุนถอยหลัง มันอาจจะมาชนตรงใดตรงหนึ่งตรงนี้นะครับ และต่อไปนะครับ แนะนำวิธีด้ายขาดด้ายขาดก็ดูที่ปลายเข็มนะครับ ปลายเข็มคมหรือเปล่า แล้วก็ข้างๆของ แผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้นะเป็นแผลหรือเปล่า เวลาเข็มหักนะครับ เวลาเข็มหักนี่มันจะชอบเป็นแผลนะครับ เข็มหักเข็มหลุดนะครับ เข็มหักเข็มหลุดลงไปมันจะชอบ นะครับท่านผู้ชมก็เอามือลูบดูตรงนี้นะครับ ถ้าเข็มหักนี่มันอาจจะ เป็นแผลเป็นเสี้ยนนะครับ เราก็ ทำวิธีที่ ทำกันปกติทั่วไปนะครับ วิธีนี้ก็คือ นะ วิธีที่คนทั่วไปก็ช่างทั่วไปก็จะทำกันนะครับ นี่ครับ วันนั้นเข็มหักอยู่เล่มนี้มันมีแผลอยู่นิดหนึ่งแล้วก็มาขัดตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ขัดตรงนี้นะ ขัดแล้วมือลูบดูนะครับ ขัดยังไงก็ได้นะครับ ให้มันลื่นๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ นี่แหละครับ แล้วก็ บางทีขันน็อตขันอะไรน็อตตรงนี้ถ้ามันเป็น นี่ ขัดดูตรงช่วงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้ายขาดเบื้องต้นนะครับ ที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับ ด้ายขาดด้ายกะโดด ในคลิปนี้น่าจะช่วยท่านผู้ชมได้เยอะนะครับ และก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมช่องผมแบบว่าช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ